พามาอัปเดตค่ะ ผักชีของไทยนะคะ เราเอามาปลูกที่สวนเราเนาะโรมาเนียนะคะ งามมากเลยค่ะ ที่นี่มันไม่มีขายนะคะ เพราะว่าเมืองเรามันไม่ค่อยมีเอเชียเนาะ มันก็เลยไม่มีขายค่ะ ก็เลยเอาเม็ดมันมาจากที่ไทยนะคะ แล้วก็เอามาปลูก แล้วบางทีก็ไม่ได้เก็บมันมากินปล่อยให้มันมีเม็ดแก่ๆเนาะ แล้วก็เก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ แล้วก็มีการปลูกพริกด้วยนะคะ นะคะ ก็จะปลูกสลับกันระหว่างพริกของไทยแล้วก็พริกของเม็กซิกันนะคะ เพราะว่าพริกของเม็กซิกันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆพริกเขียวบ้านเรานะคะ ก็คือลูกยาวๆแบบนั้นค่ะ แล้วก็เผ็ดด้วยนะคะ พริกเม็กซิกันเผ็ดมากนะคะ ก็ปลูกสลับสลับกันไป มีไอ้นี่ด้วยค่ะ เราเอาปุ๋ยขี้อะไรนะ ขี้วัวค่ะมาแล้วเนี่ยมันก็เลยติดเม็ดผักมาเป็นผักสลัดนะคะ ก็เลยเอามาลง มันงอกขึ้นมาเป็นต้นนะคะ แล้วทีนี้เราก็เลยเอามาลงดินปลูกแยกต่างหากเนาะ ลองปลูกว่ามันจะงามไหมก็งามนะคะ เป็นคล้ายๆสลัดบ้านเราค่ะ อันเนี้ยเนี่ยค่ะ ผักติ้วฝรั่งนะคะ ที่เขาเรียกกัน เพราะว่ามันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ อันนี้เอาไว้ใส่แกงเห็ดนะคะ เรายังไม่ได้เอาหญ้าออกเลยค่ะ สวนเราเนาะ ยังมีหญ้าเต็มไปหมดเลย หญ้าขึ้นเร็วมากเลย แค่ฝนตกไม่กี่วันก็ขึ้นแล้วค่ะ นะคะ ต้นพริกจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะคะเนี่ย นี่ค่ะ แต่ต้นใหญ่ๆแบบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะเนี่ย อันนี้พริกของโรมาเนียนะคะ พริกมันมีหลายแบบนะคะ ลูกยาวๆเล็กๆเหมือนบ้านเราก็มี ก็คือเป็นพริกเม็กซิกัน แต่พริกของโรมาเนียก็จะเป็นลูกเหมือนใหญ่ๆนะคะ ยาวๆก็คล้ายๆพริกหยวกที่เขาเอามาผัดก็มีค่ะ เยอะนะคะ หลากหลายแบบเนาะ แต่ว่ามันไม่เผ็ดเหมือนพริกของไทย แล้วก็พริกของเม็กซิกันเนาะ เนี่ยค่ะ เอามาให้ดูเนาะ อยู่เมืองนอกค่ะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวจะเข้าหน้าร้อนก็ปลูกผักได้เหมือนบ้านเราค่ะ เผื่อใครที่ชอบโรมาเนียนะคะ อยากมาอยู่โรมาเนีย ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็วิถีชีวิตคล้ายๆบ้านนอกของไทยเลยค่ะ ชาวบ้านทั่วๆไปก็ปลูกผักต่างๆ ปลูกแตงโมนะคะ ปลูกฟักทอง ปลูกข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คล้ายๆบ้านเราเลยนะคะ วิถีชีวิตของชาวต่างจังหวัดนะคะ บ้านนอกเนาะ